สวัสดีครับ พบกับผม Kasiti Panthanom จาก This Trainer Tip and Trick นะครับผมในวันนี้จะเป็นต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนิดหน่อยครับผมก็คือว่า EP ที่แล้วเนี่ยจะเป็นการพูดถึงการทำตัว timeline chart นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทำพวกไดอะแกรมหรือว่าชาร์ตในการบริหารโครงการนะครับทำให้หลาย ๆ ท่านเนี่ยเมื่อนึกถึงการบริหารโครงการนะครับ คุณมักจะนึกถึง Gantt chart ครับผม ซึ่งแน่นอนครับซอฟต์แวร์ในการจัดทำพวกระบบการบริหารโครงการรวมทั้งตัว Gantt chart เนี่ยใน Microsoft ก็จะมี Microsoft Project แต่ว่าหลาย ๆ ท่านก็สามารถนำ Excel มาใช้ในการเก็บข้อมูลการบริหารโครงการนะครับ หรือว่าสามารถจะทำ Gantt chart ได้ ดังนั้นในวันนี้ผมจึงขออนุญาตแนะนำตัว ไอเดียในการทำชาร์ตครับผมให้ออกมาในรูปของ Gantt chart หน้าตาแบบนี้ครับ โดยใช้ Microsoft Office ครับ คุณจะใช้ Excel หรือ PowerPoint ก็ได้ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยผมจะเก็บไว้ใน Excel นะครับ เดี๋ยวผมจะ demo ด้วย Excel นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าชาร์ตตัวนี้นะครับสำหรับเทคนิคก็คือจะเป็นการประยุกต์ครับจากตัว Stack Column Chart ครับทำชาร์ตออกมาหน้าตาแบบนี้คราวนี้ทำยังไงลองมาดูกัน step by step กันเลยนะครับผมโอเคครับผมขออนุญาตมาที่ตัว worksheet ตั้งต้นก่อนครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือข้อมูลของตัว task list ในโครงการของเราที่จะทำ Gantt chart ครับคอลัมน์แรกผมก็อาจจะใส่เป็น task name ก็คือชื่อ task ที่เราจะโชว์นะครับ ส่วนคอลัมน์ถัดไปจะเป็นตัววันที่เริ่มต้นของ task ครับ ขอย้ำข้อมูลตรงนี้จะต้องเป็นข้อมูลประเภท date ครับ หรือว่าวันที่เท่านั้นนะครับในการเช็ค format date ก็คือเราเช็ครูปแบบของ format ว่ามันจัดเก็บนะครับในรูปแบบของ date ต่างๆนะครับ ในการจัดการนะครับ เพราะว่าค่า general มันคือตัวเลขนะครับสำหรับวันที่เนี่ยคือตัวเลขนะครับผมจัดเก็บเป็นรูปแบบของ date คราวนี้นะครับในคอลัมน์ถัดไปสิ่งที่ผมต้องมีคือ duration ครับก็คือระยะเวลาครับของตัว task แต่ละ task ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นความหนัก ความกว้างของตัว Gantt chart นะครับก็จะเป็นความกว้างของตัวแถบนะครับถ้างานตัวไหนใช้เวลานานขึ้นก็ใช้ความกว้างมากขึ้นโอเคนะครับถ้างานตัวไหนใช้เวลาน้อยก็ แท่งมันก็จะสั้นลงเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตัว Gantt chart เนี่ยถ้าสังเกตนะครับ แกนนอนจะเป็นเวลานะครับก็คือช่วงเวลาส่วนแกนตั้งเนี่ยก็จะเป็นตัว ชื่อ task นะครับซึ่งตรงนี้เราจะใช้ bar chart ครับแบบ stack เข้ามาช่วย โดยเริ่มต้นดังนี้ครับผม step แรก ผมเอามาซ้ายครอบ data เฉพาะคอลัมน์ task name กับ start date ก่อน โอเคนะ duration อย่าเพิ่งไปเลือก เอาแค่ 2 ตัวนี้ก่อนครับ เอาแค่ task name กับ start date จากนั้นไปที่แท็บ insert ครับผม ของตัวอันนี้ผมทำด้วย Excel นะ ผมเลือก type เป็นคอลัมน์ครับ หรือ bar คราวนี้ผมเลือกเป็นแบบนี้ครับ 2D stack bar ตัวนี้เลยนะครับ insert ตัว column chart แล้วก็เลือกเป็น 2D bar นะครับ ตัวนี้เป็น stack ครับ เพื่อให้มันซ้อนนะ โอเค ผมจะได้ชาร์ตหน้าตาอย่างนี้ ผมขยายความกว้างนิดนึง โอเคครับผม จัดรูปแบบสักนิดนึง โอเคนะ นี่คือชาร์ตที่ได้ คุณจะเห็นว่าแกนนอนก็คือตัววันที่ครับ เนื่องจากมันเป็นข้อมูลวันที่ไงนะครับ การจัดการของมันก็คือมองเหมือนตัวเลขทำให้มูลค่ามันก็จะโชว์ นะครับ คราวนี้step ต่อไปครับผมใส่ตัว Gantt chart ลงไป นะครับ ผมจะให้ทุกท่านลองไปใส่ Gantt chart ด้วยการเอาเมาส์คลิกที่ตัวชาร์ต คลิกที่ตัว Chart to Design หรือว่า Chart Design tab ข้างบน จะเจอคำสั่ง Select Data หรือจะ right click ที่ตัวชาร์ตก็ได้ ก็จะเจอคำสั่ง Select Data เช่นกัน นะครับ คลิกเข้าไป ครับ จากนั้นคุณจะเห็นว่าคุณกดคำสั่ง Legend Entry ครับ กดที่ปุ่ม Add เพิ่ม Legend เข้ามา Add ข้อมูล คือพูดง่าย Add ข้อมูลซีรีส์ใหม่เข้ามาครับ Series Name ผมเอาคลิก ผมคลิก Duration เป็น Series Name ก็คือเอาเมาส์คลิกจิ้มที่ตัวหัวเซลล์ได้เลย ส่วน Series Value ครับ ผมเลือกตีกรอบตัวมูลค่าของ duration ก็คือโอเค ผมลบข้อมูลทิ้งก่อน แล้วก็เลือก เซลล์ C2 ถึง C10 อันนี้คือตัว Series Value คุณจะเริ่มเห็นตัวสีส้มครับ ซึ่งตรงนี้แหละคือแถบ Gantt chart ครับผม เพราะว่ามันเป็นช่วง duration ที่บวกเพิ่มไปจาก start date คือมองง่ายๆครับ วันที่คือข้อมูลประเภทตัวเลข มันจะเป็นตัวเลขหลักหมื่นขึ้นมานะครับ แต่ละตัวเลขมันเก็บเป็นซีรีส์ ดังนั้น duration เนี่ยมันก็คือการเอาตัวเลขเพิ่มในพื้นที่ของตัวชาร์ตเข้าไป โอเค ทุกท่านน่าจะเริ่มเห็นภาพเนาะ จัดไปครับผม คราวนี้ ผมก็คลิกโอเค confirm ปึ๊บ สำหรับตรง horizontal category ก็ไม่ต้องสนใจครับ ผมตอบโอเคไปก่อน เรียบร้อยครับ คราวนี้ตัว แท่ง Gantt chart ปรากฏขึ้นละ เพราะฉะนั้น นะครับ เพื่อให้เห็นภาพ Gantt chart มากขึ้น คุณจะเห็นว่าลำดับของตัว task เนี่ย มันจะ run จากล่างขึ้นบนนะครับ เราจะต้องสลับตำแหน่งมันก่อนนะครับ ก็คือสลับ category ก่อน เพราะมันไล่จากล่างขึ้นบนไง เราต้องไล่จาก task บนลงล่างเนาะ ผมก็ right click ที่ตัว vertical category axis ครับ หรือว่าแกนตั้งนะครับ คลิกขวาเลือก format axis และเอาเมาส์ติ๊ก category in reverse order โอเค ให้งาน installation นี้อยู่ตั้งต้นนะ คุณก็จะได้เห็นตัว Gantt chart ละ โอเค ผมปิด format shape ซึ่งแน่นอนครับข้างบนคือวันที่เนาะ โอเค เราจะเพิ่งจัดการ คราวนี้นะครับ จริงๆ Gantt chart มันเกิดขึ้นแล้วล่ะ ด้วยขั้นตอนท้าย ในจุดนี้ก็คือ ตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับ สีน้ำเงินตัวนี้ก็คือตัว start date ไม่มีประโยชน์ต่อไป ผมจะเมาส์คลิกตัวแท่ง start date นะครับแท่งซีรีส์ start date ที่เป็นสีน้ำเงินตัวนี้ ผมไปที่แท็บ chart format ข้างบน ผมเลือก shape fill และก็เอาเมาส์คลิก no fill ก็คืออย่าไปลบทิ้งนะ ก็คือให้มันไม่ลงสีครับ คุณเห็นว่ามันจะลด จะเห็นแต่ตัวเนื้อ Gantt chart เท่านั้น เรียบร้อยครับผม คราวนี้step นี้เราได้ตัว Gantt chart ละ เพียงแต่ขนาดมันยึดตามสเกลของวันที่ เดี๋ยวเราต้องมาปรับสเกลวันที่กันนิดนึงครับผม คราวนี้ในจุดจัดการนะครับผมเราจะต้องมาปรับสเกลนิดนึง เพราะว่าสเกลมันจะยึดตาม default เริ่มต้น มันจะดูตามความเหมาะสมของมันแหละ แต่ว่าคุณจะเห็นว่าโปรเจกต์ของผมเนี่ยโครงการเนี่ยเริ่มวันที่ 10 เดือน 1 ถูกไหมผมอาจจะยึดต้นเดือนครับ ต้นเดือนของวันที่ 10 เดือน 1 ก็คือวันที่ 1 เดือน 1 ไปนะครับ ปี 2021 ซึ่งอันนี้ผมใช้สูตรใช้ฟังก์ชัน EOMONTH นะถ้าท่านใดสนใจเรื่องฟังก์ชัน EOMONTH เดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะทำนะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันหาสิ้นเดือน เอาสิ้นเดือนที่แล้วมาบวก 1 ก็คือต้นเดือน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นต้นเดือนหรือคุณจะเลือกใส่พิมพ์วันที่ลงไปตรงๆเลยก็ได้นะ ไม่ต้องใช้สูตรแบบผม โอเคไหมคราวนี้เนี่ยผมก็จะมีค่าเริ่มต้นที่จะผมเอาต้นเดือนตัวนี้ไปใส่ไว้ในสเกล ให้วันมัน run ตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 1 ครับ เปรียบเสมือนวันเริ่มโครงการแทน เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันไม่โชว์ข้อมูลอยู่แล้วอะถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะใช้วิธีการปรับสเกลครับ ในลำดับต่อไป โอเคไหมครับ และวันที่สุดก็อาจจะเลือกดูไว้ก็ได้ครับว่าผมอาจจะยึดงานสุดท้ายว่างานมันเสร็จเมื่อไหร่ ผมก็จะให้ตัวสเกลของชาร์ตยึดตามที่สุดตัวนั้น โอเคนะ เพราะฉะนั้นการปรับแต่ง ผมจะปรับแต่งที่ตัวสเกลครับ วิธีการคือ คุณจะต้องเอาค่าตัวเลขดิบๆของวันที่ใส่ครับ ซึ่งค่าตัวเลขดิบๆดูได้จากอะไร จริงๆ อันนี้ผมใช้สูตร value นะ เพราะว่าสูตร value มันจะโชว์ตัวมูลค่าของตัวข้อมูลที่เป็นตัวเลขได้ ผมก็ใส่สูตร value เพื่อได้ตัวเลขมา แต่จริงๆ แล้วคุณไม่ต้องใส่สูตร value ก็ได้ คุณแค่เมาส์ซ้ายครอบ เปลี่ยน format เป็น general คุณจะเห็นค่าจริงของวันที่นะครับ มันคือค่าตัวเลขตัวรับนี้นะครับ แต่ว่าโอเค ผมก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนครับ ผมยึดตามตัว value ซึ่งได้ผลเหมือนกัน วิธีการในการปรับสเกลของวันที่ ผมคลิกขวาที่แกนนอนครับ เนื้อแกนนอนของวันที่ แล้วก็เลือกคำสั่งที่ชื่อว่า format axis ครับปึ้มโอเค ผมก็อาจจะ format axis ครับ ขึ้นมา เราปรับสิ่งนี้ก่อนครับ axis option minimum กับ maximum ครับ ค่าเริ่มต้นโปรแกรมมันจะ detect ของมันเองนะครับ มันเป็น auto ผมก็จะใส่ไปเลยครับ minimum ก็คือยึดตามตัวเลขครับ ก็คือ 44197 อันนี้ที่ผมใช้ฟังก์ชัน value dash มาครับผมเอาตัวเลขมาใส่ อันนี้คือค่าเริ่มต้น แล้วค่าสุดท้ายก็คือวันที่ 19 เดือน 6 ปี 2021 ก็คือ 44366 44366นี่คือค่าสุดท้าย หรือคุณจะอยากจะปรับให้เป็นวันที่ไหนก็ได้ ที่จะเป็นสเกลมันไปถึงไหน โอเคไหมคือเห็นไหม Gantt chart ปรับละ มันก็จะเริ่มที่วันที่ 1 เดือน 1 ปี 2021 เห็นไหมครับ ง่ายๆ คราวนี้ป้ายชื่อครับ ค่าเริ่มต้นมันโชว์เป็นวันที่ คุณอาจจะให้มันโชว์เป็น format แบบอื่น โดยใช้ custom format ก็ได้ครับผม ผมวิธีการปรับคือจะอยู่ในหัวข้อด้านล่างครับผม ตรง number โอเค ผมคลิกขยาย option number มันก็จะโชว์รูปแบบข้อมูลขึ้นมาเห็นไหมคราวนี้ผมก็อาจจะเล่น format code เลย เพราะว่าผมอาจจะรู้เรื่องของ custom format นะครับผม ซึ่งวิดีโอ custom format เดี๋ยวอาจจะแยกเป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะครับformat code ผมจะใส่ ผมอยากโชว์แค่วันที่กับเดือนก็พอ ผมอาจจะใส่ dd ขีด mm m 3 ตัวให้มันโชว์เป็นเดือนย่อ วันที่ก็โชว์เป็น 2 หลัก แล้วก็คลิกที่ปุ่ม add ปึ๊บตุ่มเห็นไหมครับ มันก็จะโชว์เป็น 1 Jan 21 Jan 10 Feb 12วันที่ 2 มาเห็นไหมครับ เป็นข้อมูลเริ่มต้นนะครับ ให้เรา ซึ่งเราสามารถปรับสเกลตรงนี้ได้ง่ายมากนะครับ ข้างบนครับผมเรื่องของ unit ครับ หน่วยครับ ว่าจะให้มันบวกทุกๆกี่วันไปปรับตรง unit measure ครับผม ซึ่งค่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะยึดตามความเป็นไปได้ของตัวพื้นที่ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมอาจจะปรับทุกๆ 31 วันแล้วกันนะครับ ก็คือเริ่มจากวันที่ 1 ใช่ไหมแล้วก็บวกไป 31 วัน ผมก็อาจจะปรับเป็น 31 เคาะ enter ป้ายมันก็จะ run เป็นวันที่ 1 เดือน Jan 1 เดือน Feb แต่มันไม่ถึง 1 เดือนมาหรอก เพราะว่า1เดือนไม่ได้มี 31 วันไงคุณก็อาจจะแบบใส่หรือว่าคุณอาจจะเอาวันที่ออกก็ได้ครับ format code ตรงนี้ผมอาจจะใส่เป็นM 3 ตัวไปเลยและ add ไปเลย โชว์แค่เป็นเดือนก็พอเนี่ยก็ได้ นี่คือการตั้งค่าสเกลเวลาให้เห็น โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดที่น่าสนใจเลยลูกเล่นนะครับ โอเค step ต่อไปเราก็อาจจะมาลองดูลูกเล่นรูปแบบนะครับผมต่างๆนะครับ ในการจัดก็จะเป็นพวก Data Label นะฮะคุณอาจจะเพิ่มคลิกตัวรายการซีรีส์เพิ่ม Data Label ก็ได้นะครับ ก็คือจำนวน duration ใส่เข้าไปได้จะปรับสีขึ้นมาเห็นไหมครับส่วนเรื่องของแกนที่เราใส่เป็น no fill ไว้อะเราก็อาจจะลองใส่ data label ก็ได้นะเผื่อท่านใดจะอยากจะโชว์เป็นวันที่ จับ data label ไปไว้ตรง inside end เห็นไหมครับก็จะโชว์ได้เห็นไหมคือก็เอาวันที่มาใช้ประโยชน์ แต่ว่าไอตัวรูปแบบวันที่ก็อาจจะคลิกขวาปรับ format data label หน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวรูปแบบของตัววันที่เอานะครับ ก็สามารถเล่นได้ครับ อย่างเช่น ใส่เป็น รูปแบบ number ก็เหมือนปรับสเกลข้างบนน่ะ dd ขีด mm ขีด dd ขีด mm ก็วันที่กับเดือนก็พอแล้วก็ add ปึ้มเห็นไหมครับ ก็จะปรับรูปแบบของวันที่เริ่มต้น อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ซึ่งเล่นได้เยอะมากครับในตัว Gantt chart เพราะฉะนั้นนี่แหละก็คือตัว output ที่ได้นะครับ เป็นการใช้เทคนิคของ stack bar chart นะครับผมในการทำโอเค สุดท้ายก็ถ้าเกิดผมก๊อปมาลงแน่นอนครับ ลงในตัว PowerPoint โอเคนะครับ ผมก็อาจจะเข้ามาจัดกันนิดนึงนะฮะอันนี้คือจัดพวก format ตัวอักษรได้หมดครับ เพราะว่ามันคือตัวข้อมูลเป็นตัวชาร์ตครับนี่ก็จะสะดวกมากโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งวาดตัว Gantt chart ทีละตัวนะครับผมในการจัดการ ก็เป็น trick ให้ทุกท่านเห็นเพราะฉะนั้นก็เป็นการประยุกต์ใช้ตัวระบบชาร์ตครับ กับตัว Project Gantt Chart ในตัว Microsoft Office ครับ Excel หรือ PowerPoint แต่ถ้าข้อมูลที่เก็บเนี่ยเล่นใน Excel จะง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ step ทั้งหมดครับในงานจัดการนะครับผมก็เป็น This Trainer Trick and Tip ของวันนี้ครับผม ท่านใดชื่นชอบผลงานสามารถกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับผมได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อน สวัสดีครับ